สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑเศียรบาทกรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านะครับ จะยู่จะยับจะย่นส่วนพื้นผิวพระนี่คาบขี้กรุนะครับโรยตัวลักษณะคล้ายๆกับตะกรันบางๆ ทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างมาแบบผิดวิธีนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ มองตรงๆที่เส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ ลักษณะ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี้จะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับ องค์พระนี่ก็จะลอยตัวขึ้นนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม องค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านเลยนะครับ ลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับ ส่วนองค์พระนี่คมสันเด่นลึกชัดเจนนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตเห็นได้ง่ายเลยนะครับร่องรอยการขัดล้างร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวนะครับ จะแก่ปูนเปลือกหอยสุกจะแกร่งนะครับ มองดูแลนวลตา ส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับร่องรอยการขัดล้างร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ ลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ องค์พระนี่ก็จะลึกนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านบนนี่สังเกตเห็นนะครับ ลักษณะด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับร่องรอยการขัดล้าง ด้านล่าง องค์พระนี่ก็จะหนาหน่อยนะครับร่องรอยการขัดล้างร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ เราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับคราบขี้กรุลักษณะ คล้ายๆกับตะกรันนะครับร่องรอยการขัดล้างพยายามแซะเอาคราบขี้กรุออกนะครับเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวจะแกร่งนะครับ จะนวลตาสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดออกสีฟ้าฟ้าแดงๆนี่ตรงพระเศียรเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่จะจับตัวเป็นก้อนเป็นชั้นโรยตัวกระจายกระจายบางๆนะครับองค์นี้สภาพเจ้าของเก่าล้างมานะครับสังเกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ลักษณะเนื้อหานี่ลักษณะจะด้านนะครับเกิดจากการขัดล้างนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านล่างนี่จะปลิ้นลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างนะครับ คราบขี้กรุนี่ลักษณะคล้ายๆกับตะกรันเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นวงแขนนะครับจะเรียวบางเล็กนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับร่องแขนนี่ก็จะลึกนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจ ใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยธรรมชาติบนพื้นผิวพระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับสังเกตเห็นนะครับต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับหรือแนะนำแนวทางนะครับส่วนไหนหรือข้อผิดพลาดตรงไหนผมพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ เกตเห็นนะครับคราบขี้กรุ ลักษณะการขัดล้างออกไปนะครับเม็ดมวลสาร เม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำนะครับจะแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยสุก เห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ ร่องรอยการแซะล้างเอาคราบขี้กรุออกนะครับจะเป็นปื้นเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะด้านนะครับ ตรงนี้สงสัยน่าจะลงวิกตอมานะครับ ด้านบน พื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งจะฉ่ำนะครับถ้าลงกล้องสังเกตเห็นมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหน้า ค่ำคืนนี้เรามาศึกษาสภาพ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ศึกษาการขัดล้างนะครับ เนื้อหานี่จะออกด้านนะครับ ต้องรอการเวลาการฟื้นตัวของสภาพพื้นผิวขององค์พระนะครับเห็นนะครับ บางท่านอาจจะเป็นมองเป็นพระเก๊พระธรรม หรือพระสนามนะครับ อยากให้ท่านคิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ เห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ เม็ดมวลสารเม็ดฟ้านะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ช่วงนี้ผมทำ คลิปเฉพาะช่วงยามค่ำนะครับ ผมติด ภารกิจการงานนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงนะครับ ส่วนโอกาสภายหน้าผมจะทำคลิปลงช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้อาทิตย์นี้ผมไม่ค่อยสะดวกทำคลิปลงช่วงบ่ายนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน